กราบสวัสดีทุกผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะจ๊ะอยู่กับผมในรายการManYouGamer Channel เช่นเคยเช่นเดิมเพิ่มเติมคือ skin เปลี่ยนนะครับโอเค เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาโปรโมทชาแนลให้พี่ที่มี channel ที่มีชื่อว่า Humor นะครับ Humor นะ ก็มีคนติดตามหรือ Subscribe 14 คนนะจ๊ะมันก็ไม่เพียงพอสำหรับเขาอะเนาะก็ขอให้ถึง100 sub ไวๆนะอย่าลืมที่จะไปช่วยกดติดตามหรือกด Subscribe ให้พี่เขาด้วยนะจ๊ะ นะครับ พี่เขาก็จะมีอะไรมากมายต่างๆนานาของเขานะครับเขาโปรโมทชาแนลให้ผมด้วยนะ นี่คลิปนี้นะ โอเคครับ ถ้าผมดังผมจะไม่ลืมพี่แล้วกันนะจ๊ะทวิตนะครับใครที่จะคุยกับเขาจะคุยกับพี่เขานะครับ สามารถคุยที่ทวิตได้นะ โอเคครับ สามารถคุยกับพี่เขาได้นะครับ ที่ทวิตเตอร์เท่านั้นนะครับ หรือเปล่าวะ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูคลิปเขาสักคลิปกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเรา นี่คลิปผมละกันนะคลิปพี่เขาที่โปรโมทให้ผมละกันนะเนาะ ผมไม่ให้คลิปดูคลิปอื่นหรอก <laughs> ดูคลิปที่โปรโมทให้เราซิไอ้บ้า เครื่องเราก็โอเค ลืมนะที่จะมากดไลค์กดแชร์กด subscribe ไลค์แชร์พี่เขาด้วยนะ โอเคครับ
ฮะ
สเต็ปการพูดนี่แบบใช้ได้เลยนะครับ คือแบบเหมือนเคยเปิด channel มาเลยนะครับ สเต็ปการพูดนี่แบบ
ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ทุกท่านด้วยนะครับผม
สุดยอดนะครับ
ตอนนี้มีผม Humor นะครับ และวันนี้นะฮะผมก็จะมาโปรโมท
นะครับ
channel ที่มีชื่อว่า ManYouGamer
โอเคครับ อย่าลืมที่ไปกด Subscribe ไลค์แชร์พี่เขาด้วยนะครับ วิธีการ Subscribe สมมติอย่างนี้นะ ก็เดี๋ยว แบบนึง ก็กดคำว่าติดตามไปครับ หรือ Subscribe นั่นแหละ แล้วกดตรงรูปกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่เปิดการแจ้งเตือนเมื่อพี่เขาอัพโหลดคลิปนะ มันจะได้แบบแจ้งเตือนเราที่หน้าเดสก์ท็อปมือถือก็กดไปครับ กดให้ผมด้วยล่ะจะกดให้แต่เขานะครับ <laughs> แบ่งๆกันแบ่งๆกันนะจ๊ะโอเคครับสำหรับวันนี้ นึกเพิ่มต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย